มาถึงโรงแรมโตคิวเลยแล้วนะครับผม โรงแรมอยู่ย่านใจกลาง Sakae เลยทีเดียวนะครับ เดินทางสะดวกนะครับ ห้องก็ไม่ถึงกับเล็กมากนะฮะ เดินจากนี้ไปดองกี้นิดเดียวนะครับผมแล้วก็เป็นย่านช้อปปิ้งอยู่แล้วนะครับผม สีฟ้าจังวะ ก็วิวโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินช้อปปิ้งกันแล้วนะครับผม ดูบรรยากาศโรงแรมคร่าวๆนะครับ มีอ่างอาบน้ำด้วย ไม่ถึงกับเล็กเลยนะเนี่ย ยาสระผมครีมนวดผมมีครบนะฮะ อุปกรณ์แปรงฟันมีครบ ขอน้ำบัตร hotel พออย่างอื่นไม่เอาแล้ว พักห้อง 832 นะครับผม ชั้น 8 มีลิฟต์ 2 ตัวนะครับผม โรงแรมประมาณ 3 ดาวนะครับผม ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ มันฮีเตอร์หรือมันแอร์เนาะ โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผม จบการรีวิวบรรยากาศเท่านี้นะครับ